สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็นานมากแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกันนะคะ แต่ว่าหลายคนถามว่าทำไมเจนุชลดน้ำหนักได้เร็วจังเลย ผอมเร็วมาก รอบเอวคือเอวบางลากเล็กลงไปเยอะมาก นี่เลยจ้ะ อยากจะขออนุญาตแนะนำตัวนี้เลย ที่นุชกินอยู่ทุกวัน โปรตีน LD ซึ่งเป็นโปรตีนสารสกัดจากพืช ไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาล แต่เดี๋ยวก่อน อาหารของเรานะ เราเป็นคนที่ชอบกินแบบว่า พวกเนื้อสัตว์มาก ไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นหมู ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเฟรนช์ฟรายแต่ถ้าเราจะกินยังไงไม่ให้เรารู้สึกผิด นี่เลยค่ะ แนะนำโปรตีน LD ก่อนการกินอาหารในแต่ละมื้อ วันละ1ซองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเช็คให้ดูนะ1ซองนะคะ บอกเลยว่าให้พลังงานอยู่ที่ 110 แคลอรี่ และบอกเลยว่าให้คุณค่าทางอาหาร 4,900 มิลลิกรัมเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ใครเป็นคนที่กินเก่งเอวใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนอ้วนไขมันเยอะอย่างเงี้ย ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ โปรตีน LD กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เป็นคนอายุเยอะก็สามารถกินได้ อร่อยมาก แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่เป็นแม่หลังคลอด นุชแนะนำตัวนี้บวกเพิ่มค่ะนะคะ เป็นโกโก้ LD โกโก้ลดหนัก ผสมกันอย่างละ1ซองแบบนี้เลย โปรตีน1ซองโกโก้1ซองหรือโปรตีน1ซองโกโก้2ซอง ใครอ้วนมาก ไขมันเยอะ ใครลดน้ำหนักยาก ก็กินโกโก้ไป2ซองนะคะ และสิ่งสำคัญนะ สามารถเช็คได้กับน้ำเย็น น้ำร้อน น้ำอุณหภูมิปกติได้หมดค่ะ1แก้วนะคะ อิ่มจุกๆเลยกินแทนอาหารมื้อเย็นได้เลยนะคะ เอาอย่างนี้วันนี้นะคะ นานๆก็จะมาเจอกันทีนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดโปรโมชั่นให้เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ โปรตีน1กล่องนะคะ ลดน้ำหนักได้ 3-5 กิโลกรัม 2 กล่องกินได้ 20 วัน สามารถลดน้ำหนักได้ถึง 8 กิโลกรัม เอาอย่างนี้วันนี้จัดพิเศษให้ 3 กล่องทานได้ 30 วัน และสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม 3 กล่องนี้ 4,770 บาท ไม่ต้องซื้อนะคะ เอาไปแบบนี้โกโก้ที่นุชกินเมื่อสักครู่นี้ ฟรีอีกคนละ 1 กล่อง และ 2 กล่อง มูลค่า 1,180 บาท ฟรีให้ค่ะ ไม่พอค่ะ แก้วใบละ 690 บาท ให้ใบใหม่ๆเลยแบบนี้อีกคนละ 1 ใบ ไม่พอค่ะสำหรับเซตนี้เราจะแถมแก้วเชคให้อีก 1 ใบ กระบอกให้อีก 1 ใบ ทั้งหมดนี้ 7,000 บาท ไม่ต้องซื้อเลยทุกคน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่ารับโปรโมชั่น 1,882 บาทค่ะ และสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ให้ได้แค่ 99 บ้านแรกเท่านั้นค่ะ ใครอยากลด 10 กิโล คอมเมนต์ได้เลยค่ะว่ารับโปรโมชั่น 1882 ค่ะ